สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งธีมจาก WordPress นะครับ วิธีการในการติดตั้งธีมจาก WordPress เนี่ยง่ายมากนะครับ มีด้วยกันเนี่ยสองวิธีหลักๆก็คือ การติดตั้งธีมที่มีการดาวน์โหลดมาจากโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ จากตัวมันอยู่แล้ว กับ สอง คือการที่เราไปซื้อธีมมาใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือจะพูดถึงการติดตั้งธีมแบบอย่างง่ายนั่นก็คือติดตั้งธีมที่มีอยู่แล้วในระบบนะ วิธีการนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ อันนี้ก็คือหน้าตาธีมของเรานะครับ ที่ก็จริงๆก็โอเคนะครับ เราสามารถจะใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำธีมทำอะไรได้เลยนะฮะแต่นี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนธีมเนี้ยเราไม่ชอบจะทำยังไงนะ เราก็มาที่รูปแบบบล็อกตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็เลือกคำว่าธีม คลิกไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราคลิกคำว่าธีมใหม่ตัวนี้นะฮะ คลิกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรูปแบบธีมมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยก็จะมีหมวดหมู่ดังนี้นะครับ มีหมวดหมู่พิเศษ ยอดนิยม ล่าสุดแล้วก็ชื่นชอบนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดตรงนี้ใครใช้เก่งๆ ก็จะรู้ว่าจะบริหารจัดการข้อมูลหรือธีมยังไงดีให้มันสวยงามเนาะ แต่ผมจะเอาแบบว่าง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ สมมติเราจะเปลี่ยนธีมนะที่เราใช้ชื่อว่า สองพันสิบหก เนี่ยตัวนี้เราไม่ชอบแล้ว เราจะเปลี่ยนนะครับ สมมติผมชอบธีมข้างๆครับ คือทีมนี้นะครับ ตัวนี้โคโลโคโลเซียมอะไรนะครับผมชอบตัวนี้ผมก็กดที่ติดตั้งครับ ถ้าเกิดเรายังไม่อยากติดตั้งแล้วก็กดดูก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะทำการจำลองให้เห็นว่าลักษณะของธีมที่จะเกิดขึ้นนะหน้าตาจะออกมารูปแบบประมาณไหนนะครับเนี่ยเช่นประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราชอบเราก็กดติดตั้งลงไป แบบนี้นะครับรอรอแป๊บหนึ่งนะครับรอสักแป๊บหนึ่งซึ่งธีมตรงนี้นะครับ บางทีเราอาจจะไปซื้อมาก็ได้นะครับ ซื้อมามันก็จะได้ธีมที่มีหน้าตาสวยๆนะครับ มีลูกเล่นอะไรต่างๆมากมายนะครับเอาละถ้าเกิดขึ้นมาลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกที่คำว่าใช้งานตรงนี้แล้วก็กดใช้งานไปนะครับ คราวนี้หน้าตาธีมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากหน้านี้เราก็จะไม่เห็นว่าหน้าควบคุมก็จะไม่เห็นว่ามีอะไรที่แตกต่างใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองไปดูตัวเว็บไซต์นะฮะอันนี้คือตัวเก่านะครับนี่นะตัวเก่า แล้วก็นี่ฮะตัวใหม่เห็นไหมครับ ออกแบบมาเป็นแบบใหม่ละสวยงามขึ้นนะครับ มีลูกเล่นมีอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งพวกนี้มันก็จะปรับได้นะครับ ทั้งรูปภาพทั้งอะไรต่างๆ แต่ว่าตรงนี้คือดูเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเห็นไหมสมมติเราเปลี่ยนอีกนะครับจากธีมนี้เราไม่ชอบเราจะเปลี่ยนธีมใหม่แล้วก็มาที่รูปแบบ เลือกคำว่าธีมนะครับแล้วเราอาจจะเลือกเพิ่มธีมนะครับ อาจจะเลือกธีมเป็นยอดนิยมแล้วกันสมมตินะครับ แล้วก็อีกสักธีมหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นเอาเป็นผมเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นโอ้ธีมสวยเยอะเลยนะครับเอาเป็นมัน อันไหนดี อันนี้แล้วกันสมมติอันนี้นะฮะตัวธีมตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะคลิกดูเพื่อดูลักษณะคร่าวๆก่อนนะครับประมาณนี้นะใสๆน่ารักน่ารักดี แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ ธีมบางตัวเนี่ยมันจะ responsive กับตัวมือถือด้วยนะครับ คือการแสดงผลในมือถือมันก็จะดูง่ายด้วย บางทีมันจะดูยากนะครับ บางทีก็ดูง่าย ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวเลือกไปบ่อยๆก็จะชำนาญ กดใช้งานนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เนี้ยก็ติดตั้งเข้ามาในระบบแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราไปดูตรงธีมนะฮะ เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ อันนี้คือธีมตัวล่าสุดที่ติดตั้งไปเมื่อก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ และนี่ก็คือตัวใหม่และออกแบบมาใหม่แล้ว เราเห็นว่ามันมันดูโล่งๆไม่ไม่เหมือนกับตัวที่มันโฆษณาไว้ใช่ไหมแต่จริงแล้วมันมี เขาเรียกว่าเดี๋ยวมันไปปรับแต่งได้นะครับ การปรับแต่งพวกธีมต่างๆ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติเราคลิกที่ รูปแบบบล็อกนะครับ เลือกทีนะฮะมันอยู่ตรงนี้ครับ ปรับแต่งนะครับ อ่าอันนี้คือการปรับแต่งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบปรับแต่งแบบเขาเรียกว่า what you see is what you get ก็คือคุณมองเห็นเลยนะครับ เช่นสมมติเนี่ยเราจะปรับ สมมตินะเราจะปรับอะไรล่ะ สีนะครับอย่างนะ สีส่วนหัวข้อความนะครับ เอาเป็นสีอะไรดีนะครับ เราคลิกมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นเนี่ยนะเราคลิกมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สีเขียวนะฮะ มันก็จะมีการเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่า รูปภาพส่วนหัวนะครับเราใส่เข้าไปได้ มันก็จะมาโผล่ตรงส่วนหัวตรงนี้นะครับ ขนาดเขานำคือ หนึ่งพันสี่ร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซล เป็นต้นนะครับ หรือว่ารูปพื้นหลังอยากจะใส่รูปพื้นหลังไปไหมเป็นสีอะไรแล้วก็เลือกไป นะครับ มีเมนู widget หน้าแรกปักหมุดคือเราจะปักหมุดข้อความหน้าแรกไว้ไหมยังไง แต่ละธีมตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของธีมที่เขาออกแบบมานะครับ บางธีมมันก็มีความซับซ้อนมากบางธีมมันก็ง่ายๆนะฮะ ผมออกจากระบบไปก่อนนะอันนี้ก็เป็นวิธีการในการ ใช้เลือกธีมนะครับจาก WordPress แล้วก็การปรับแต่งนะครับ ตรงนี้มันเหมือนศิลปะถ้าเรา ต้องให้เวลากับมันนะครับ มันก็จะสามารถแต่งออกมาได้อลังการมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวแล้วกันก็คือ นะครับอของผมเองเลยนะครับ article hero dot com นะอันนี้ก็คือใช้ WordPress นะครับเนี่ยฮะตัวนี้ที่เห็นเนี่ย นี่เป็น WordPress หมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมก็ออกแบบมาหน้าตาก็โอเคนะฮะเป็นบทความแนวบล็อกที่เป็นเว็บที่สามารถทำเงินได้จริงด้วยนะครับ แล้วก็ อยู่ในรูปของเว็บไซต์นะครับเนี่ยก็จะเหมือนกับ ทั่วๆไปแล้วก็ responsive ด้วยนะครับ ผ่านผ่าน มือถืออะไรมันก็จะแสดงให้สอดคล้องกับรูปแบบนั้นๆนะครับเนี่ยฮะอันนี้พูดก็ใช้ WordPress ทั้งนั้นเลย นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะลองลองทำดูกันนะครับ